คลิปนี้ไม่มีอะไรครับมา รีวิวมินิโปรเจกต์ของตัวเอง เพราะว่า ผมทำอันนี้ครับ esp home กับ Home Assistant เพิ่งเรียนรู้ได้กี่วันเอง ทำเป็นมินิโปรเจกต์ส่งอาจารย์ มันก็มีข้อดีนะ ดูย้อนหลังได้ไง นี่ผมใช้ตัว dht11 เป็นตัววัด เซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิและความชื้นครับ การต่อไม่ยาก มันยากกับการ เขียนโค้ดให้มัน รันได้ เพราะหน้าเว็บมันมีเว็บกล่องมันนะเนี่ย ดูได้ทั้งความชื้น อุณหภูมิ นี่ผมทำเป็น buzzer ไว้ด้วย ถ้าผมสั่งเพลงมันก็จะเล่น กดมันก็จะหยุด ผมตั้งเงื่อนไขว่าให้เพลงมาเล่นตอนที่ DHT sensor เนี่ยวัด จับอุณหภูมิ เกิน 30 องศาเนี่ย จะเล่นเพลงนี้ครับ Mission Impossible Mission Impossible เวอร์ชัน buzzer นะ เดี๋ยวลองกดดูไม่รู้ได้ยินไหม จะสั่งก็ได้หรือจะให้รอมันถึง 30 แต่ผมขี้เกียจเป่า ไม่น่าได้ยินนะ ให้ผมมันตัดเสียงรบกวน เดี๋ยวลองปิดหมดก่อนนะ ได้ยินแน่นอนแล้วเนี่ย ผมว่าเราไปโยนไฟล์ไว้ใน GitHub นะเผื่อมีคน <laughs> อยากได้โค้ด ว่าจะเป็นประโยชน์นะว่าผมก็เจอกับตัวเอง ผม ลองไป2เซนเซอร์นะ ตัวเซนเซอร์ที่กันน้ำนะครับ ตัวนี้ผมนี่ ที่ผมใช้อยู่ เป็นตัวนี้ สีฟ้าๆนี่สามขา ไม่รู้ แล้วก็ นี่ อันนี้ก็ใช้ได้นะ อันนี้มันจะยุ่งยากกว่าเพราะว่ามันต้องไป search เชี่ยลืมโค้ดไปละ อันนี้มันกันน้ำไง แล้วหรือโค้ดมันจะเขียน นี่มันคือดาวรัส ฟิน แต่ไม่ใช่แบบนี้ตอนแรกเราต้อง ไปหา address มันให้ได้ก่อน ผมเขียนไว้ในไหนนะ นี่ไม่ใช่ แก้ว ดูของ DHT ไปก่อนนะนี่มันมีจอด้วยครับผมให้มัน รายงานขึ้นจอ LCD I2C ที่เป็น1602นะ แค่นี้มาระบาย งงไม่มีอะไรลงช่วงนี้ สวัสดีครับ